กด ready สิครับรอพ่อให้หาแมวอ่ะ
โอเค ready มา เราพ่อตัดริบบิ้น มา
โก้
เฮ้ย
ไอ้ยานี่มันแมนเชสเตอร์
ซาน โลเรนโซ
ยูไนเต็ด
เดอาเมโกอันนี้ทีมของอะไรเหรอ
ไม่ต้องอ่าน ไม่ต้องอ่านผมไม่รู้
เรียกว่าตามอะไรเนี่ยโอ้ย
โอเคครับแล้วคุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากครับเพราะคุณเปลี่ยนไม่เป็นกด ready ไปครับผมไม่เปลี่ยนแล้ว
ทำเหมือนผู้รู้ ทำเหมือนผู้รู้ <laughs> ทำเซียนเหมือนเรียนมา
ทำเหมือนจะปรับเป็นนะฮะแล้วก็ปรับไม่เป็น
เดี๋ยวค่อยศึกษาทีละอย่าง
นี่ฮะนำทีมเลยโดดานิโยเฮ้ยเปลี่ยนสีเสื้ออะไรก่อนเอาสีเสื้อสีอื่น เปลี่ยนตรง home อ่ะเปลี่ยนตรง
โอ้
home เลย
ไอ้ยะนี่สีแดง
เออน่ะเจ๋งเจ๋งโอ้โหทำไม
ใช่ได้ใช่ได้
ready เร็วจังวะ
<laughs> ready เร็วจังกดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บ เอ้ยกดปุ๊บ ready ปั๊บเลยทีเดียว มา
เริ่มแรกฮะ
move right after friend less
เชียร์เป็น เคลียร์ลูกเป็นใช่ไหมเคลียร์ลูกเป็นใช่ไหม
ฮะเอาไม้มาเขี่ย
เออ
<laughs> เหมือนอะไรเอาไม้มาจิ้มอุจิ
โอเคครับ กด ESC ฮะกด ESC ข้ามไปเลยฮะ
สวัสดีครับ คุณบริศรพึ่งยานำทุกท่านชมเกมอันสุดมันนะครับ มีคุณบริศรเป็นการ
โอ้คริสติโนโรนัลโดฮะ
เฮ้ยภาคภาษาไทยวะ
สวัสดีครับคุณอินทศรยินดีที่ได้
สวัสดีครับ
คริสติโนโอ้โหโดนแย่งอย่างสวยงามสวย
บรรยายกับคุณอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ
ตรงไหนวะเนี่ย
สวัสดีครับไอ้ ไอ้โกไปไหนวะไอ้ โอ้นี่ไอ้เหี้ย
เขาซัดไปแล้ว มีความพยายามดีครับ แต่ว่ามันผ่านเสาครับ
ผมมีความพยายามดีครับแต่ว่า
โคตรกระจอกอะ
ใครเป็นคนภาคบอลเนี่ย
ฟานเบอร์ซี
โอ้โห
เฮ้ย
ได้จังหวะลุ้นประตูครับดูครับ
เรียบร้อยครับ
หมดโอกาสป้องกันนะครับยืนผิดตำแหน่ง
แล้วก็ได้มองบอลเข้าไป
โอ้โห
โอ้ตีลังกา
ซุปเปอร์
ดู
ตีลังกานี่
โอ้โหดูแต่ละท่านะฮะ
นี่จังหวะนี้ครับกดแค่3ปุ่มไว้ SED นะครับจังหวะนี้ รีเพย์อีกแล้ว <laughs> มันเหมือนจะโดนแต่มันก็ไม่โดน
เนี่ยไม่
แล้วเขี่ยให้ข้างหน้าอีกนะด้วย
ตุกอะ
พอมา
ประตูแรกครับ 1-0
มันกระตุกอะฮะ
ตุกตุกก็ตุกเอาเฮ้ย
ถ้ากองหลังไม่แข็งแกร่งเพียงพอครับ
เอาเฮ้ย
คงยากครับที่จะแย่งบอลได้
ยากครับที่จะแย่งบอลได้มันไม่ยากแล้วอ้าว แม่ เฮ้ยกดผิดปุ่มนี่หว่า
ชุบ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  ไอ้ยา
ดูนะครับ เขาผ่านการป้องกันไปได้อย่างสบายๆ
เธอจะยืนอยู่ตรงนี้อีกนานไหม
เฮ้ยเสียบเปล่าวะ
ฮะ
เฟลายนี่
โอ้เป็นไรนี่ฮะ
เป็นอะไรนี่ใครครับ <laughs> ผมไม่รู้จักผมไม่ได้ดูบอลเฮ้ย
เขากำลังจะทะลุเข้าไปแล้วครับ
ทะลุเข้าไปแล้วครับทะลุไปแล้วครับเรียบร้อยครับ
โอ้โหเขายิงอย่างสวยงามจริงๆครับผู้รักษาประตูไม่เร็วพอที่จะจัดการลูกเรียดที่ยิงได้เด็ดขาดมาก
ฮะ เฮ้ยเจ็บ
จริงที่เด็ดขาดมากเลย
ถือเป็นการต่อบอลได้สวยงาม
มองมาเห็นได้ดี
นะครับ
ที่สุดในเกมนี้จังหวะที่ดวลกันตัวต่อตัวเขาทำได้
เฮ้ยเล่นทีเผลอขี้โกง
เอาดิ
สวยงามเหลือเกิน
เอาพี่โกงอะไร นี่ first play ครับบอกอีกครั้ง first play
และก็เป็น 2-0 ครับ
มันประมวลผลอะไรแบบ มา
โรบินฟานเพอร์ซี
เสียงมันเน็ตหลุดเอา เฮ้ยเอา
เวนรูนี่
เตะไปไหนเนี่ยอุ้ยกระตุกกระตุก
เฟร์นันโดตอเรส
เดี๋ยวเจน
โรนัลดินโญ่
ครับ
โอ้ยเหมือนจะล้มนะครับ
โอ้โหจังหวะนี้โรนัลโด
จังหวะนี้
แต่ว่าก็ไม่เสีย
วิ่งไปแล้ว
จังหวะนี้เอ้า
การทรงตัว
อุ้ยจุ๊บจุ๊บ
เปลี่ยนไปไหนเนี่ย
จังหวะนี้จะมีอะไรไหมครับ
อือหือ
จังหวะนี้จะมีอะไรครับจังหวะนี้
กล้ามากครับ
โอ้โห
ทั้งศีรษะทั้งมือของเขาอาจจะเจ็บ
โกช่าง โกใจกล้ามา
โกเหนียวโกเหนียวโกเหนียว
ได้นะครับ
ก็เกือบเจ็บตัวเลยนะครับ
กนะ
เกิดจากตัวนะครับ
แต่สุดท้ายก็จบบอล
คืออะไรวะ
กดส่งตัวไหนครับเอา เฮือส่งไปแล้ว เดินสบายสบายซ้ำไปที่ไหนแล้วส่งไปแล้ว
เชื่อเหลือเกินนะครับว่าในทุกวันนี้ทุกคนในโลก
ส่งไปแล้ว
เฮ้ยเป็นไรนี่
ใบนี้ต้องรู้จักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างดีนะครับ
ไอ้
ไม่ใช่แค่เหตุ การโศกนาฏกรรมที่มิวนิกเมื่อเขาต้องการลูกยิงครับ
ยิงไปแล้ว
ไม่
ไอ้
แต่ว่า
เข้าฮะ
จ้า
บอลยังไม่ออกครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อือหือ
เอออ้าว เฮ้ยสกัดอ้าว เดี๋ยว
ราดาเมลฟา
มันกระตุกอ่ะ
เขียน
ลเกา
อ่ะกระตุกอ่ะ
เขาต้องการเพื่อนคอยประคองทางขวา
ต้องการเพื่อนคอยประกองทางขวา
หมายถึงเกมหมายถึงเกมผม
เข้าแท็กก็ตัวไหนวะ
เข้าบล็อกหน้าประตูครับ
โอ้ ยส่งหลังไม่ติดเว้ย
เพื่อกองหลังอื่นอะไรมันก็แพ็คนักเตะสวัสดีครับ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เกิดอาการ
ไมคอน
ไม่ได้เด้
วาร์ปนิดนึง
ไม่ได้เด้
ข้าวอ้าว เข้าเรียบร้อย
โอ้
นี
มันกระตุกวะ
่ กระตุกเหรอ
กระตุกดิ มันกดส่งไม่ได้
อย่าวิ่งออกอย่าวิ่งออก กดคิวนี้ตัวอะไรวะ อ๋อตัวนี้มั้ง
เอาละครับจังหวะนี้จะมีอะไรหรือเปล่าครับคุณวิศักดิ์
เพื่อ ต่อหน้าประตู
ประตูนี้ได้มาจากกองหลัง
ยังอุตส่าห์เข้าอยู่นะ
ผมคิดว่าผู้จัดการทีมสั่งให้เขาเติมขึ้นไปข้างหน้านะครับคุณอดิศรและเขาก็ทำได้
กด ESC ครับผมไม่ชอบรอ
แล้วเขาก็ทำได้อะไรไม่รู้ จะเอาชนเสา ทักษะการฟุกได้เผยออกมานะครับว่าคนเรานี่มีดวงมากแค่ไหน
นี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกมไหลลื่นมากๆ
อันนี้ไม่ใช่ครับ ผมมีปัญหาด้านอินเทอร์เน็ต
เกมไหลลื่นมากๆนี้ได้รับการชมด้วยเอา
ผู้ตัดสินไม่จำเป็นต้องหยุดเกมจากการฟาวล์นะครับเขารู้ดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ
เมื่อกี้อยู่ดีๆก็พูด อะไรจะเกิดขึ้นครับอะไร
ทำไมวิ่งช้าวะ
ตัดสินทำได้ดีมาก
จะเกิดก็ต้องเกิดได้กดตัวไหนดี
ตัดสินดีจริงๆครับ
อ้าวให้โดนแย่งไม่ได้ดูคำสั่ง
ตัดบอลจะน่าเสียดายนะฮะ
น่าเสียดายครับน่าเสียดายอ้าว
แนวรุกไปด้วยพลังครับเขาผ่านกองหลังซึ่งป้องกันได้ไม่ดีครับขึ้นมา
อ้าวเตะไปไหน นะครับ
เตะมา
ทำทีมเลยครับนี่เป็นจังหวะเตะมุม
ลูกทุ่มแน่ๆฮะลูกทุ่ม
เฮ้ย ลูกโคแล้วเอ้ยไม่ใช่ลูกเอาไปแล้วเอ้ยยิงไปแล้วโคตรไกลเลยครับผมอุตส่าห์ส่งลูกยาวอ้าว
ไปนู่นฮะโอ้โหอย่างไกลฮะ
เอากรรมการโบกธงเรียบร้อย
จังหวะนี้ออกครับจะเป็นลูกทุ่ม
ตอนนี้เอาครับไม่บอกผมก็รู้แล้ว ไอ้ไหนอ่ะ เฮ้ยไอ้ นี่โอ้โหสลับ
ไม่ต้องสงสัยครับที่ผู้ตัดสินให้ฟรีคิกในจังหวะนี้แต่ก็ดูว่า
ใบแดงใบแดงโอ้โหเรียบร้อยทำฟาวล์ครับ
ทดเวลา2 นาทีฮะ
มันจะฟาวหนักหรือไม่หนักเท่านั้นเองผู้ตัดสินแจกใบเหลืองนะครับ
ตอนนี้ผมถ่วงเวลาอยู่ฮะ ครึ่งหลังเดี๋ยวรู้เรื่อง
แจกใบเหลืองครับเรียบร้อยใบเหลืองไปแล้ว
เห็นด้วยเลยครับ
ฟรีคิกอ่ะ
จะส่งยาวไปแล้ว
เอาไงครับเอาไง
อ้า
หน่อยคุณกัน
ส่งไปแล้วเอาส่งไป เฮ้ยเจอ จังหวะนี้จังหวะ
ไม่ได้ติดนี้
เฮือเอ้ยเข้าวัดสไลด์เอาอ้าว
พวกเขาทำได้นะครับการเข้าปะทะแย่ง
เฮ้ย เขาทำได้นะครับ
โอ้โห
บอลในจังหวะ
เขาทำได้
กรรมการไม่เป่าโอ้โห
นะครับแมนยูขึ้นนำ
กรรมการไม่เป่าเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
กองหลังเล่นได้แย่มากเลยนะครับในครึ่งแรก
อ้าว นี่กองหลังเล่นได้เยี่ยมมากเลยครับในครึ่งแรก
ผมไม่เคยเห็นพวกเขาเล่นแย่แบบนี้มาก่อนนะครับ
ถ้าเติม
นั่นจึงทำให้เขาโดนยิงประตู
ยอยักษ์อีกตัวเติมมาไม้
นะครับ
เอ้ยส่งดีครับ
เดี๋ยวดูนี่ฮะ
ไงวะ
เริ่มครึ่งหลังแล้วนะครับครึ่งแรกนั้นเล่นอยู่ฝั่งเดียว
จึ๊ด
มันกระตุก
จริงๆนะครับ
โอ้โคตร
วิ่งไม่ไปไหนเลย
มีเวลาอีก 45 นาที
ยาวเลย
สบายๆเลยครับเซฟจังหวะนี้
กดปุ่มมันไม่ยอมทำตาม
เดี๋ยวสั่งโกขึ้นเลยสั่งโกขึ้น สั่งโกสั่งโกสั่งเอ้ยสั่งยุบสั่งยุบอ้าวทำไมกดไม่ได้วะเฮ้ยจึ๊กกึกเอา
น่ะ มันกดไม่ติดหรอ
อย่างนี้เลี้ยงไปแล้ว เลี้ยงไปแล้วสกัดดิเอา
เวนรูนี่
เวนรูนี่นี่จำได้คนเดียวนี่แหละ
เปิดบอลโด่งเล็กน้อยนะครับแต่ก็เจอเพื่อนร่วม
เพื่อเพื่ออะไรครับ
ไม่รู้ครับเคยทำใบงานจำได้แค่เวนรูนี่เพื่อ
ทีมครับ
ผมรู้นะฮะ
ถ้ามันยังรับไม่ได้นะ
เสาตูคว้าไว้ได้ครับทำง่ายเหลือเกิน
ทำง่ายเหลือเกินมันจะไม่ง่ายได้ไงครับยังกับเด็กอนุบาลเล่นส่งบอลเพื่อไอ้
อ๋อ มันไม่ยอมส่งอ่ะ
เฟอร์นันโด ตอเรส
เฮ้ยเข้าไปแล้วเสียบเสียบเอาเสียบ เสียบเสียบ ส่งไปไหนนะเพื่อจะ เขามาแย่งบอลแย่งบอลครับลูนี่ลูนี่เวนลูนี่ลูนี่เอาจะเอาใครไม่รู้
ไม่ไหวครับไมคอลลิง
ดัก
ผลัดกันครองบอลนะครับสองทีมนี้แต่ว่าการเข้าแย่งบอลนั้นยอดเยี่ยมเหลือเกิน
<laughs> เต็มเต็มนะฮะ
ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับการเข้าแย่งบอล
แค่มันไม่ยอมอ่ะมันไม่ยอมตัดบอลอะไรสักอย่างเลย
เขาหนีกองหลังได้ครับ
กองหลังกองหลังได้อ่ะ
โอ้โห ไม่เข้ากรอบนะครับ
พลาด
ใช่เลยครับ
เดี๋ยวกลุ่มเดี๋ยวนี้เดี๋ยวต้องมีเคลียร์กันหน่อยละ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรอยู่ในตอนยิง
ผมไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรอยู่ในตอนนี้นะครับ
ผมก็ไม่แน่ใจครับ
กรรมการนี้อ้าวไม่ใช่พิธีกร
นี่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่
เฮ้ยเสียบ
ดูนี่ดูนี่นะ
พวกเราอยากให้นักบอลได้กันมากขึ้นนะครับคุณเกรศักดิ์การให้จังหวะได้เปรียบ
ธนาคาร โอ้
ผมคิดว่าเราปล่อยให้ได้เปรียบกันน้อยมากในลีกของเรา
ปล่อยให้ได้เปรียบกันน้อยมากในลีกของเรานี่เขาสไลด์ไปทีนึงเขาสไลด์
แต่สำหรับจังหวะนี้ เขาตัดสินได้ดีครับ
เน้นเกมกลางอากาศบ้างนะครับจังหวะการต่อบอลขึ้นไป
คุณอยากให้ผมได้เปรียบนะ
เล่นเกมกลางอ้าวเฮ้ยกลางอากาศมั่งในการต่อก่อน
เขาได้บอลครับแล้วก็เสียบอล
เอา โอ้ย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 เฮ้ยโกโอ้ยโก
วิ่งได้ดีครับเก็บบอลได้แล้ว ผู้รักษาประตูออกมาครับแล้วก็ได้บอลด้วย
มันไม่ยอมเตะ
โอ้ก็ W ท่าน
เขาฉวยโอกาสได้และเขาก็เสี่ยงได้ดีจริงๆครับ
ไม่เกี่ยวนะมันไม่ยอมเตะ
มาดิครับไม่มาผมเข้าไปสกัดแล้วนะครับสวัสดีครับเข้าไม่ได้เหรอเออเข้าไม่ได้
เดี๋ยวแล้วนึง
มาดิครับ
เปลี่ยนตัวผู้เล่นฮะ
เล่นตัวไปเล่นเหรอ ช่วยอะไรได้บ้างช่วยอะไรได้บ้างอ้าวมัน
เขาซัดใต้บอลเลยนะครับซัดได้
ว้าวไกลจัง
ทำอะไรครับ
ดีนะครับแต่ว่ามันไม่เข้ากรอบครับ
มันไม่ไหว
มันไม่เข้ากรอบ
สวยมากครับกับลูกเตะมุมแต่ยิงไม่ได้เอง
มันกดไม่ติด
ยิงไม่ได้เอง <laughs> พูดแบบโคตรดูถูกกันเลย จังหวะนี้ ไปแล้ว
โรนัลดินโญ่
สะดุด ไปแล้วเอ้ย เอาเฮ้ย
เวนรูนี่
เหมือนมันจะกดติดมันกดไม่ติด
สกัดสกัดนี่อย่าเป่านะ
เข้าบอลได้สวยครับ
ตัดแล้วฮะไก่อะ
จานไม่เป่านี่
ไก่อะ
ไก่อะนี่
อ่านได้แย่อีกแล้วนะครับ
มันกดไม่ติดอะ
กลัวว่าทีมและก็จังหวะการเล่นนั้นจะเสียไป
เสียไปนะครับจังหวะการเล่นเลี้ยงไว้แล้วครับส่งยาวไปแล้วปุ๊บไปแล้ว
นี่เลย เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องภาพกันหน่อยฮะ
โอกาสมาแล้ว
จะปรับไหม
ดูนี่ทำไมครับดูนี่
แข่งกระชับมิตรนี่เข้าอย่าง
ก็ และก็เป็นประตูของแมนยูประตูนี้แฟนๆแมนยูก็เตรียมฉลองได้เลยครับ
เตรียมครับค่าตัวโกคุณเท่าไหร่ครับ
อ่ะ
พวกเขาต้องการทำให้เกมนั้นชนะขาด
เตรียมฉลองได้เลยครับ
เดี๋ยวก่อนกดไม่ติดเฉยๆปุ่มอะ
ไปเลยครับ
เฮ้ยจริงเว้ยคือกดไม่ติดนี่คือแบบวิ่งไม่วิ่ง
จริงเหรอ
ส่งไม่ส่งอ่ะ
ยิงนิ่งๆยิงเข้านี่จังหวะนี้
มัน คือแบบคำสั่ง
รู้สึกเหมือนบอลมันน่าจะติดไม่ใช่เหรอ
ไม่คำสั่งมันมาช้ากว่า
อ๋อรู้อยู่
คือแบบเรากดเดิน
เวลา
นี่เป็นเกมที่เล่นอยู่ฝั่งเดียวครับ
ซ้ายใช่ป่ะมันกำลังวิ่งอยู่อย่างเงี้ยมันวิ่งต่อไปอ่ะ
มันมีดีเลย์เนาะอ้าวเฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่ม
พอเรากดคำสั่งต่อไปเราถึงจะกดซ้ายอ่ะ
ต้องชมผู้ตัดสินเลยนะครับผู้ตัดสินกำลังคิดว่าจะให้
แล้ว จะ
หมดเวลา
อะไรดีครับจังหวะนี้แต่
เฮ้ยฟาวอ่ะ
อ้าว
ก็ให้เป็นฟรีคิกครับ
คุณกรณ์ทำนี้ได้ไงเนี่ย
ฟรีคิกเอานี่ฟรีคิกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวผมมันไปกองหน้าสนามเต็ม
ชุบ
ไอ้กองข้างหลังเต็มเลยอาจจะ เฮ้ยเออ
นะครับ
ทำอะไรครับเอาสวัสดีครับ
ได้บอลคืนมาอีกครั้งหนึ่ง
กว่าจะกดส่ง
thank you
ครับจากการตัดบอลจังหวะนี้
ทิ้งมันหือ
thank you
นี
สลักสลัก
คริสเตียโนโรนัลโดได้ลุ้น
่
โรนัลโดใครวะเดี๋ยวโรนัลโด
ครับโอกาสมาแล้ว
เอาสวัสดีครับ
กองหลังจัดการกับบอลจังหวะนี้ได้ดีครับ
เพื่อนนี สลัดอ้าวเฮ้ยสไลด์จะพูดสไลด์
เอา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 
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวเฮ้ยเลี้ยงผิดทางเลี้ยงผิดทาง มันกดยากเล่นในโน้ตบุ๊กเนี่ย
ลาดาเมลฟอลเกา
เฮ้ย เขาไม่ฟกอ่ะ
โอ้
บังคับยากมากเลย
ตรงนี้มีโอกาสลุ้นแล้วนะครับนี่เป็นบอลของกองหลังอย่างแท้จริงครับป้องกันได้โดยผู้
มีโอกาสลุ้นแล้วนะ <laughs> เขียวครอบครัวตัวเอง
ลุ้นอะไรวะลุ้นอะไรถามหน่อย
รักษาประตูครับ
ไปถามคนภาคเลยครับ
มึงลุ้นอะไร
หมดเวลาแล้วนะครับเป็นเกมที่สนุกอยู่ข้างเดียว
มึงค้างเลยก่อนขอเข้ากลุ่มนิดนึง
แหม 4-0
ต่อ0
ขอจัดการกับหน้าจอ
เนาะ 4-0
เป็นชัยชนะที่มีความหมายนะครับฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมยิงประตูสวยงามและผลแข่งออกมาดีด้วย
ฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม สวยงาม
เดี๋ยวหาอะไรทำไปก่อนขอไปเคลียร์กลุ่มแป๊บนึง
ทีมนี้น่าติดตามดูนะครับหากท็อปฟอร์มอย่างนี้
จะสุกทำไมเนี่ย
สมควรชนะพวกเขาทำได้เยี่ยมจริงๆ
เขาทำได้เยี่ยมจริงๆนะครับเยี่ยมแบบไม่มีมอมา <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะคำหยาบ
เชื่อเหลือเกินนะครับว่าคุณผู้ชมทุกท่านได้ชมเกมอย่างน่าตื่นตาตื่นใจและเป็นฟุตบอลที่น่าทึ่งเอา
จะว่าเน็ตก็ไม่ใช่